สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความน่ารักของชาบูกับไมกี้ค่ะ ดูชาบูกระโดดขึ้นไปบนกำแพง บังดวงอาทิตย์เลย เจ้าไมกี้ก็แบบอยากรู้อยากเห็นอะไรไม่รู้ อยากรู้อยากเห็นจังเลย เจ้าคนเนี้ย ซนค่ะ ไมกี้จะซนกว่าชาบู ชาบูเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วเขาจะนิ่ง ไมกี้เขาจะดุกดิกดุกดิกของเขาค่ะ โอ้โห ภาพนี้สวยงามค่ะ เมื่อกี้ค่ะ ชาบูคู่ตะวัน <laughs> โอ้ สวยงามมากค่ะ ภาพนี้ หาชมยากค่ะ ไมกี้กับแสงตะวันกับดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ว้าว สวยมากค่ะ อันนี้สวยมาก เป็นมุมมองที่แบบ อืม เราจะหาถ่ายได้บ่อยๆ จะได้หรือเปล่า <laughs> สวยมากค่ะ สวย สวยจริงๆ ภาพนี้ ว้าวมากเลย ชาบูเขาน่ารักค่ะ เขาเป็น เป็น smart cat เป็นแมวที่แบบ smart มาก ส่วนชาบูเขาก็จะ เอ่อ ส่วนไมกี้เขาจะดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งค่ะ ตามภาษา อันนี้ อันนี้สวย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น กับเหลี่ยมกำแพง ว้าว สวยมากๆค่ะ ภาพนี้ไม่ใช่จะหาถ่ายกันได้ง่ายนะเนี่ย <laughs> ต้องจังหวะได้จริงๆ จังหวะได้จริงๆ สวยงาม ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะค่อยๆขึ้นค่ะ พ้น พ้นจากขอบกำแพง เมื่อตอนที่เราเริ่มต้นถ่ายจะ จะยังไม่พ้นกำแพงเนาะ อันนี้เริ่ม เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จอยชอบ จอยชอบมาดูดวงอาทิตย์มุมนี้ค่ะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เขาจะขึ้นมุมนี้ทุกวัน ขึ้นมุมนี้ทุกวันเลย แล้วก็จะไปตกมุมหน้าบ้านค่ะ โอ้สวยงาม ชาบูก็ช่างจะสรรหาที่นั่งค่ะ ว้าว ว้าวมาก ชาบูช่างจะสรรหาที่นั่งจริงๆ ไหนดูอีตาไมกี้สิ โอ้ ตาไมกี้ ตาไมกี้จะขึ้นแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบสุดยอดค่ะ สุดยอด มีความเป็นธรรมชาติของ ของทั้งสอง สองตัวเขาค่ะ ของลูกชาย โอ้ น่ารัก โอ้ อันนี้สวย สวย ชาบูอยู่ได้นานมากเลยนะ ว้าวมากค่ะ ว้าว เชื่อว่าเพื่อนๆที่ ที่รับชมคลิปก็จะต้องชอบ จะต้องชอบแน่ๆเลย ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ มุมนี้ สวยงาม สวยงามจริงๆ ว้าวมาก โอ้ สวยค่ะ สวย ขนาดคนถ่ายยังชอบเลย เพราะว่ามัน มันไม่ได้จะหาถ่ายกันได้ง่ายๆนะแบบนี้ สุดยอดมาก สวยงามมาก เอาจะไปละ กระโดดลงละ <laughs> อยู่ให้ชื่นชมแป๊บเดียวเอง